ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวยนะคะสีนี้ก็สวยนะเพื่อนๆกดในตะกร้านะคะมันมีส่วนลดอีกนะ
อ่ะพี่แดงมาได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างหนึ่งกล่องนี้ได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้างได้หลายอย่างนี่เอาไปใส่
สี่อย่าง
underwear
เออ
Secret Oil
ยอยอ Secret Oil
Underwear ทุกคน
อันนี้คือเป็น body lotion ทาแล้วหอม
เอออ๋ออ่ะหอมไหม
อ้าวหอม
ไหลกูยังช้ำอยู่เลยเนี่ย one two three four five six seven you
Yeah, seven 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 lucky seven 70 7 700 777บาททุกคน
I remember
one set this อ่ะ
แม่งเอ้ย
เหมือนเคี้ยวเหมือนเคี้ยว
มันทำได้แค่ตอนนี้แหละ มันทำได้แค่ตอนนี้แหละ
เอาขึ้นได้ไหม
ทุกคนซอมบี้ชาลีซอมบี้ชายซอมบี้ชายซอม
เออ
สวย
One just now one
เจ็บ
เก็บเงินปลายทางได้นะคะ
โชว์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  again โชว์ again โชว์ again ยัง เซตนี้นะครับคุ้มค่าแน่นอนเพียง777 บาท คุณได้ถึง4ชิ้นเนี่ยตกชิ้นไม่กี่บาทเองนะครับผมแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยตัวนี้คือทาได้ทั้งวันทั้งคืนคุณอยากทาไปเลย แล้วก็มีนี่ด้วยไปหย่อๆแซนด์แวร์
ตกชิ้นละ100 กว่าบาทเอง
Underwear 찍 찍 찍 underwear 찍 찍 찍 아! Small small body oil perfume body lotion ทุกคนเสียนะคะกดติดตามเสียนะคะ3เซต1,666 two box.
1,111 บาทค่ะ
Yeah, yes. One box 777บาททุกคนกดติดตาม
นี่เขาฝากมาเพื่อการ
Lucky Number นะคะ 777 นะค
เสียนะคะ
เขาฝากมาเพื่อการนี้เลยทุกคน
ะ
Coming soon Songkran. I need it. I ฉันชอบฉันชอบมาดามฟินมาดามฟินหอมมากๆ Thank you everyone.
เพื่อนๆดูหน้าผมนะ เมื่อวานอ่ะหน้าผมยังไม่อ้วนขนาดนี้เลยนะกับพุงอ่ะเมื่อวานมันมีตอนนึงที่ผมเปิด six pack ให้เพื่อนๆดูอยู่ แต่วันนี้มันหายไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ เป็น baby baby แล้ว
One pack
I have two baby
เบบี้ชามินหรือเปล่าเบบี้ชามินหรือ เปล่า
Why six pack for you in Leo?
No ยังไม่อิ่ม
อิ่มแล้ว
now not full อินเน็ตแล้วเพื่อนๆดูง่ายๆความบวมของผมมันขึ้นไวต่อวันเลยนะครับเพื่อนๆดูเมื่อวานหน้าผมยังไม่เป็นแบบนี้นะเพื่อนๆดูวันนี้ดิ เมื่อวานผมไม่ยังหล่ออยู่เลยตอนใส่แว่นแบบโชว์เก๊กหล่อแต่วันนี้มันเป็นอย่างนี้มันไวจริงนะครับ เพื่อนๆสุดยอดแล้วเดี๋ยวผมต้องไปกินนู่นนี่
กี่กิโลคะขึ้นมา โอ้ยไม่ได้
อีกเดี๋ยวไม่ได้อีกหนึ่งอาทิตย์ผม70แน่นอนก็คือน่าจะประมาณ
มีคนบอกรอคลอด รอคลอด
People wait outside baby อ่ะเปิดเปิดออกมาnew baby รอขี้หรือรอคลอด Today we eat fiber.
Yes, I want five five.
Yeah. พี่สายมีไฟเบอร์ไหมเนี่ย
Okay. One more. One more ทุกคนทุกคนมาดาม
ไม่ผมย่อตามลงย่อตามลง
เออ หัวใจจะวาย เพื่อนๆคะไปกดได้เลยนะคะ box set จะบอกว่าคุ้มมากๆนะคะ 1 กล่อง 777 บาทจาก 1,290 บาทนะคะ แล้วก็ยังได้โค้ดส่วนลดจาก TikTok ด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าซื้อ 2 เซต 981 บาทยังจะอยู่หรือเปล่า เพราะว่า TikTok เนี่ยเขาแอบให้แค่ 200 บ้านเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เหลือไม่ถึง 50 บ้านแล้ว
ทุกคน coming soon finish time ทุกคนกดติดตามซื้อนะคะใจตังด้วยนะคะทุกคนมาดามพิน
ใครที่กดตะกร้านะคะ อย่าลืมกดจ่ายเงินด้วยนะ ราคานี้เฉพาะแค่ไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวจะโดน เจ็บ
ปิดไลฟ์แล้วอดเลย ปิดไม่ให้ใครซื้อแล้ว
เพื่อนๆคะ
มาดามพิน
อย่าลืมนะมี10ผู้โชคดีเท่านั้นนะต้องรีบกดตะกร้าจ่ายเงินในไลน์นี้นะคะถ้าหลุดจากไลน์นี้ไปไม่ได้นะคะ10ผู้โชคดีนะ
One, one, two, three, four, five, six 2,990 บาททุกคน one only one
Six plus soap.
เดี๋ยวจะโดน
เดี๋ยวจะโดนชาลีชอบชอบชอบอ่ะ perfume อ่ะ wait wait ทุกคนอ่ะทุกคนทุกคนซื้อนะคะกดติดตามซื้อนะคะใจตังด้วยนะคะมาดามพิน good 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 หอมมากหอมมากหอมจริงๆ very very good trust me ทุกคน
อย่าลืมนะ10ผู้โชคดีนะรีบจ่ายตังค์กันเลยนะกดตะกร้าเลยนะคะ กดตะกร้าจ่ายตังค์ด้วยนะ
เขาถามว่าโค้ดมีอีกไหม
ชอบ
TikTok บอกโค้ดกูหมดแล้ว
พี่ปูไปขอโค้ดอีกแล้ว
เนี่ย
ขอโค้ดดิเจ๊ทำหน้าที่ให้เป็นแบบ
เพื่อนๆกดไลค์มาก่อน เพื่อนๆกดไลค์
มืออาชีพหน่อย
เพื่อนๆกดไลค์กดหัวใจมานะคะ เดี๋ยวไปขอโค้ดให้อีก
ชอบ ชอบ how much?
ไม่ครับอันนี้คือ if ใครซื้ออันนี้กามินถ้าใครซื้ออันนี้ 6 ชิ้น
Plus six perfume plus one soap.
ฟรี นี่ six ฟรี
เพื่อนๆที่
Six, six, buy here, gift.
ฟรี
Yeah, okay ทุกคน
หอมมากนะครับสบู่
ต้องจ่ายเลยนะคะ
หอมมาก
หอมหอมจริงหอม
เพื่อนๆฝ้ายจะบอกเคล็ดลับให้เวลาที่
ว้าว ว้าว
ทีมเราไปขอโค้ด TikTok มานะคะ ก็คือเพื่อนต้องรีบกดตะกร้าแล้วก็กดจ่ายเงินเลยนะคะ
ว้าว ทุกคน
ไม่งั้นก็คือใช้ไม่ได้แล้วนะ
ก็ผมจะอยู่ต่อ หมดเหรอไม่อะไรแล้วนึงอธิบายก่อน
ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆทุกคน thank you so much thank you
เพื่อนๆรีบจ่ายเงินในตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์แล้วนะ
ดีใจดีใจทุกคน
หอมมาก
เฮ้ย you นี่ not easy
I can.
You don't can อ่ะ โอ้ นี่ you see Charlie number one นี่ สุดยอดใช่ไหมลองดูดิไม่ง่ายไม่ง่าย
โอ้
เฮ้
good
เป็นอะไรที่ไม่มีสาระเลยนะครับผม
ว้าวหอมมากทุกคน soap พิน Pin, F I N. 엄마, 와, big, big size, very big.
ที เดียว
My hand
ย้ำกันอีกทีหนึ่ง
very big.
นี่
โอ้คูปองได้100 ใบไหมใบสุดท้าย
อ้าว มีคูปองอีก100ใบสำหรับเพื่อนๆสำหรับใครที่จะซื้ออันเดียวเนี่ยผมบอกให้เลยว่า1อันก็999บาทแล้วแต่ถ้าวันนี้เพื่อนๆซื้อครบ
Yes, six
6 ชิ้น
or
ลดเท่าไหร่นะคะ
송판 990 บาท
และคูปองใช้กับอะไรได้บ้างตอนนี้
And soap gift
ได้กับทุกอัน
ทุกคน
คูปองลดเท่าไหร่นะคะ 130 บาท
กดตะกร้าซื้อนะคะ
เหลือเท่าไหร่นะ
อ๋อสำหรับ box set
สำหรับ box set อันนี้สำหรับ box set ตัวนี้ box set ใครที่ชอบนะเป็นกลิ่นหอมผมจะบอกว่าใช้ง่ายผมจะมาบอกอีกทีแล้วกันสีเขียวก็สวย
กามินชอบกลิ่นนี้
Yes.
กามินชอบสีนี้
Yes, all top, but only one choice here. Pink, pink, very good.
เอาละ เดี๋ยวก็เลิกงานแล้วอ้าวยังไม่ได้เปิด
Oh.
เดี๋ยวพอเลิกงานปุ๊บเราก็ไม่ได้อันนี้ละ
Oh.
ต่อ
Charlie, please.
เฮ้ยสีเขียวหอมหอม
เอออะเนียนเนียนอีกแล้วเพื่อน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 ๆคะรีบกดตอนนี้เลยนะคะ
Home, home,
เฮ้ยยิบมันดิ
จริงๆ home. I ชอบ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 จริงๆ home.
เดี๋ยวเขาหาว่ากู
2 เซตเหลือ
Body lotion very good.
ฉวยโอกาส
981
หอมมากๆทุกคน
ยิบมันดิเฮ้ย
2 เซตตอนนี้เหลือ 981 บาทเฉพาะ 100 บ้านเท่านั้นนะคะถูกว่า
ไม่ เดี๋ยว เฮ้ยหอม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 ไปฟังลองดู
อ่ะ
ทาเองดิ ปู
ใช่สิ เรามันกะละมังนี่
ลอง
เออ
ปูลองดูแข็งมา
หอมหอมหอม
โอ้ยสีติดผมมะเนี่ยปูมาปูมา
อืม
หอมล่ะปูลองหอมป่ะ
โอ๊ย แล้วมันซึมดีด้วยอ่ะ
กามิน
Charlie, again, again, needing please.
เอาไป
Ah, okay.
เดี๋ยวเขารู้ว่าผมพูดอยู่ข้างหลังจริงๆแล้วฉันทา body oil และโลชั่นบำรุงผิวทุกวันหลังอาบน้ำฉันชอบใช้ body oil เป็นประจำส่วนผสมนี้ฉันชอบมากฉันไม่เคยเห็นกันอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
เออ อ่ะ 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 เอ
Charlie,
เฮ้ยเสียงกังฟูว่ะ
อ มีคนแอบเนียน มีคนแอบเนียนเพื่อนๆ เออ อ่ะ ตอนนี้นะคะ2เซตนะคะ 981 บาทนะคะเพื่อนๆ ได้แค่100บ้านเท่านั้น ซึ่งแบบโอ้โห ตอนแรกหมดไปแล้วนะคะ2รอบ อันนี้ TikTok ใจดีให้เพิ่มอีกนะคะ2เซตนะคะ เพื่อนเลือกไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวนะคะหรือว่าสีม่วง
หอมมาก
หรือว่าสีชมพูนะคะหอมทุกกลิ่นเลยนะคะ
จริงๆหอมมากๆ
เออ ตัวสีชมพูนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะกลิ่นแบบว่าเซ็กซี่เย้ายวนนะ
อ้าวพอกัน
ส่วนตัวสีม่วงอันนี้จะหอมหวานใสๆส่วนตัวสีเขียวนะคะ
ไม่ผิดเว้ยถือว่าไม่ผิด นี่คือการทาครีมให้กัน
จะหอมหวานแบบขนมอย่างเงี้ยน่ากินมาก
เกาหัวดูหัวตัวเองหน่อย
เออ
ดูหัวตัวเองหน่อย
หอมมากว้า soft my cream.
เฮ้ยก๊อ ป
เออ บินบิน
Okay, again, again, again.
เออ
เนี่ยทำงานเป็นทีมมาก
เฮ้ my hair
เออนี่หวีอยู่นี่
คนโสดเขาหวีผมกันยังไงหรอ
เขามีหวีส่วนตัวด้วยอ่ะ
เอ อคนโสดเขาหวีผมกันยังไงนะทางนี้เขาใช้แฟนหวีให้อ่ะ
ทีม sound คือเจ๋งมากเลยเดี๋ยวต้องตบรางวัลทีม
เออ
sound ก่อน
เออ ตะกร้าแล้วกดจ่ายตังค์ด้วยนะคะ2เซต981 บาทนะเออ เห็นด้วยตาเนื้อนี่มันดีจริงๆเลยนะ เอ้ย อ่ะวันนี้จะบินไหมวันนี้จะบินไหม เพื่อนๆอย่ามัวแต่ดูเพื่อนๆกดตะกร้าแล้วก็กดจ่ายตังค์ด้วยนะคะ2เซต981 บาทนะคะบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะจาก
มึงนี่ชอบเปิดสติกเกอร์ในฝันกูอย่างเดียวเลย
1,111 บาท นะ
Body lotion very good.
หอมมากหอมมาก
Body lotion very good ทุกคนว้าว Body lotion and gift box 779 บาท
777
777.
เฮ้ยเพื่อนๆครับ ก็อันนี้เป็นถือว่าเป็น box set อย่างหนึ่งของมาดามฟิน
เสียงไหนอะ
ที่วันนี้เขาจัดมาให้นะครับผมก็คือผมจะบอกให้ว่า
เสียงสองอ่ะ
เสียงไหนอะ
เซตโลชั่นเนี่ยถือว่าคุ้มมากเลยนะ อย่าง body lotion ที่เพื่อนได้เห็นเนี่ยตัวนี้เนื้อครีมเป็นเนื้อครีมที่ดี ผมจะบอกให้ว่าหลายคนเนี่ยอ่ะผมพูดให้เลยว่าหอม
เจ๊ปูอยากได้อะ
อันนี้เป็น
เดี๋ยวเจ้าปู่อยากได้แบบเมื่อกี้บ้างอ่ะขออย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้
ใช่ได้ ก็คือ อันนี้เป็น body lotion นะครับ ที่ผมแนะนำว่าก็คือว่า คือทาแล้วดี
เออ
ทาแล้วดี
เขาอะกามินไงเจ๊ปูอะกา
ไม่อยากได้แบบ
เจ๊ดูหน้าดิโอ้โห อ่ะผมไม่ได้เปรียบเทียบอ่ะ
ไปเกาหลีกัน
ทุกคนช่วยกัน save เจ๊ปูด้วยนะคะ
ว้าเนี่ยเว้ยพอมา หรือจะไม่ถืออะไรหน่อยยูมีอะไรสินค้าไหมทุกคนโปรดเชื่อใจฉันจริงๆฉันน่ะตกกะปิคือแพ้น้ำหอมนิดหน่อยแต่เชื่อฉันของมาดามฟินเนี่ยดีจริงๆแล้วก็กลิ่นกำลังดีใครได้ไปเนี่ยคือรับรองชอบดีจริงๆเหมือนฉันแน่นอนเฮ้ you tell your friend อีกทีนึง again ว่าอันไหน same your perfume
เพื่อนๆอย่าลืมกดใส่ตะกร้าแล้วกดจ่ายเงินด้วย นะค
I like All
โปรโมชั่นนี้ สำหรับไลฟ์นี้เท่านั้นนะแล้วก็อย่าลืมนะคะ
good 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 ชอบมากๆทุกคน
10 คนนะที่จะ
I want a
ได้
set.
อ่ะคือ
ของขวัญ ไป
Very good.
กามินชอบทั้งเซตแต่จริงมีตัวหนึ่งที่กลิ่นเหมือน
จริงๆ good จริงๆ
น้ำหอมเขาอยู่ก็คือ
good 2,000 990บาท
พูดเลยกูไม่พูดแล้ว
This one only one 999บาท2,000 six 2,990บาททุกคน and gift สองทุกคนกดติดตามค่ะเสือนะคะใจตังด้วยนะคะ Set sexy sexy set box one set one set 777บาท sexy box two
1,111 บาทนะคะ
sexy box three <laughs> ทุกคนสวยนะคะ
1,666 บาทนะคะ
good good good
พี่ปูตอนนี้2เซต981 หมดไปยังอะคะ
very good.
เอาเป็นว่าวันนี้ พี่สายผมขอขอบคุณพี่สายอีกทีหนึ่งพี่สายเข้า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
มาพูดอีกทีหนึ่งอ่ะแล้วเผื่อใครอยากเห็นเจ้าของ นี่พี่สายเข้ามาหน่อยพี่ผม
ไม่มีใครอยากเห็น
มีหลายคนผมจะบอกให้พี่สายนี่เป็นเหมือนพี่สาวผมเรารู้จักกันนานแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณพี่สายมากเลยครับแล้วก็
ขอบคุณกามินด้วยนะคะ
เดี๋ยวพี่สายเนี่ยจะ
ขอบคุณ
ลงทุน
10 years, congratulations. Thank you.
ทำ MV ฟรีผม700 MV นะครับ อ้าวพี่กล้าปฏิเสธเหรอ
อ่ะได้ อ่ะไม่ปฏิเสธ โอเคค่ะ
แล้วก็รถที่จอดหน้าบ้านให้ผมทั้งคัน <laughs> อันนี้ไม่ได้อันนี้พูดเล่นพูดเล่นแต่ว่าเดี๋ยวทำเพลงนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมแต่งเพลงอะไรได้เดี๋ยวผมไปเสนอพี่นะครับผม
ได้นะคะฝากติดตามน้องๆสองคนด้วย ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ขอบคุณพี่สายมากๆจริงๆนะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจริงๆเดินทาง
เออ
นี่เซ็ต
ภาพติดตามากเมื่อกี้มันคืออะไร คืนนี้นอนหลับไหมเนี่ย คืนนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย
อะไรคะเงาอะไรคะ
เว้นไป เอามา พี่สายสวัสดีครับขอบคุณมาก
ไม่ใช่กูบอกให้มึงลงได้
อ๋อเดี๋ยวลอง ขอแป๊บ ผมขอถามหน่อยมึงคิดดูถ้าวันนั้นอ่ะ เนี่ย PK อยู่อ่ะอยู่ ที่ซอกในซอก แล้วคิดดูว่าผมไปปั้นดิอ่ะไหนอุตาดิอู้
พี่ปูฝาก
อู้ เฮ้ย
ไหนพี่ขอช็อตมองตา เพลงกำลังซึ้งๆช็อตมองตาเร็ว
แป๊บสมมติว่า
ทำผมได้สิผมแน็ก
ผมให้เอามาก่อนเจ๊
เร็วเร็วเร็วเซ็ตผมเซ็ตผมเซ็ตผม
กูถามหน่อยถ้ารู้กูไปดันคนเนี้ยพวกคุณจะสนับสนุนแบบนี้ป่ะ คุณจะส่ง Universe เปล่า
ส่งได้ Universe 100 อันเลยเนี่ย
ไงเจ๊เป็นไง
โอ้โหก็เป็นอย่างนี้แหละเจ๊โอ้ย
ออนไลน์วันที่8
เจ๊แม่งน่ากลัวมากเลยมาต่อหยอกหยอกเจ๊นี่ก็เหมือน แม่ไม่ได้เหมือนอะไรไม่รู้ เหมือนคนบังคับกูทำงานอ่ะแต่ว่าดีอยู่พี่แซมอย่ามองแบบนั้น ฮะ
8ฝากติดตามผมและแสด้วย
เฮ้ย
วันที่8 บ่าย 2
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ